ขยี้อนิเมะขอเสนอตัวอย่างหนึ่งในใต้หล้าว่ามีอะไรน่าสนใจมากนะครับ ตัวอย่างนี้ที่จริงแล้วเนี่ยมันมีตัวอย่างใหม่ออกมาแล้ว ตั้งแต่ประมาณเดือนที่แล้ว แล้วก็ตัวอย่างนี้ออกมานานมากๆแล้วด้วยนะครับ เราอาจจะได้ดูหรืออาจจะได้ต้องรอกันไปอีกเรื่อยๆ แต่อย่างน้อยนะครับ เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ว่าตัวอย่างเนี่ยออกมาให้เราได้สัมผัสได้เชยชมแล้วว่า ตอนนี้นะมีแผนแล้วว่าได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว รอแค่ออกมาเป็นตัวเป็นตนแค่นั้นเอง แล้วเราก็จะได้ดูกันนะครับ มันคงเป็นอะไรที่แปลกมากๆ ที่เรายังไม่นับเรายังดูสัประยุทธ์ไม่จบ เรายังดูมหายุทธไม่จบ แต่เราจะได้ดูหนึ่งในใต้หล้า ซึ่งเป็นภาคต่อ นะครับ จาก2เรื่องนั้น แล้วรวมไปถึงนะครับตัวอย่างของ อภิมหานะครับทายาทมังกรราชัน ที่มีการพูดถึงเกี่ยวกับ3คนนะครับ ในเรื่อง3คน ของ3เรื่องนั้นด้วย ก็คือได้แก่มู่เฉินหลินตงและเสี่ยวเหยียนนะมีการพูดถึงนะครับจาก อภิมหานะครับทายาทมังกรราชันด้วยนี้ตัวอย่างก็มาแล้วเบ็ดเสร็จแล้วโอ้โหมาชนกันแบบแทบจะดูกันไม่ทันเลยทีเดียวก็ว่าได้ แต่ตรงนี้ครับต้องรอว่าจะออกฉายยังไงแต่ตัวอย่างเนี่ยมาให้เห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่ะเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ กับทางด้านตัวอย่างนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างผมจะแบ่งเป็นทั้งหมด3ช่วงด้วยกัน ช่วงแรกนะครับจะเป็นการพูดถึงสงครามเทพยุทธ สงครามเทพยุทธคืออะไรต้องบอกงี้นะครับสงครามเทพยุทธเนี่ยคือการนำเหล่าบรรดา เด็กรุ่นเยาว์ที่มีความสามารถมีทักษะวิชาและมีไหวพริบปฏิภาณทั้งหลาย โดยใช้นับกระจกเลือกเฟ้นให้เลือกนะครับถึงความสามารถกระจกเหล่านี้นะครับจะเลือกคนที่มีความสามารถในการเข้าสงครามเทพยุทธ ที่ภาคเบญจภาคีจัดตั้งขึ้นมา สงครามนี้นะครับเป็นสงครามที่ต้องบอกว่าถ้าบอกว่าเน้นใช้พลังหรือทักษะเป็นหลัก นั่นเองช่วงแรกนะครับจะเป็นการฝึกความอดทนและจิตใจ ก็คือถ้าจิตใจเข้มแข็งมีความทนงมีความนับมั่นคงจะสามารถผ่านไปได้ส่วนช่วงหลังเนี่ยจะเป็นการเพิ่มระดับพลังนะครับให้กับเหล่าบรรดาคนที่เข้ามายังสงครามเทพยุทธเป็นก้าวกระโดดมากด้วยวิธีพิเศษในการเสริมพลังปราณให้นั่นเอง มู่เฉินนะเป็นเพียงคนเดียวนะครับใน ต้องบอกว่า ถ้าบอกว่าเป็นทวีปก็คงไม่ได้นะครับต้องบอกเป็นแคว้นแล้วกันนะครับก็อยู่ในแคว้นนั่นแหละนะครับไปหลิง ไอ้แคว้นเนี้ยก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อลังการอะไรมากครับมันก็เป็นแค่แคว้นเล็กๆนะต้องบอกเป็นแคว้นเล็กๆนะแต่ก็แบ่งกันเป็นสัดส่วนเยอะอยู่เหมือนกันแบ่งเป็นเขตนู่นเขตนี่นะครับ เขตแต่ว่าในบรรดานะครับทั้งหมดเนี่ยหรือว่าแคว้นในโซนนี้ มู่เฉินนะครับได้รับเลือกให้เข้าสู่สงครามเทพยุทธเหล่าบรรดาลูกหลานจากตระกูลใหญ่ๆเนี่ยก็เกิดความแบบอิจฉาริษยาอยากไปบ้างแต่สงครามนี้มันคือการนำสัตว์มีพิษนะครับทั้งหลายเนี่ยมารวมกันอยู่ในหม้อเดียวเพื่อเฟ้นหาสัตว์ที่มีพิษร้ายแรงที่สุดนะหรือคนที่แข็งแกร่งที่สุดนั่นเอง สงครามนี้ครับมู่เฉินจะได้พบกับผู้ที่เปรียบเสมือนกับดวงใจของเขาเลยก็ว่าได้ จะกลายเป็นอนาคตของเขาและกลายเป็นผู้หญิงของเขานะครับ นั่นก็คือรัวรี่ รัวรี่นะครับเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่สวยงามมากๆด้วยสีผมด้วยหน้าตาด้วยบุคลิกหลายๆอย่างของนาง ทำให้มู่เฉินเนี่ยรักนางอาจจะด้วยความที่ อยู่ด้วยกันแล้วมันเกิดความผูกพันนั่นแหละ นะครับแต่ต้องบอกงี้ก่อนว่าจุดเริ่มต้นในการเจอพวกเขาเนี่ยมีความน่าสนใจตรงนี้ว่า ในตอนเจอนะครับมู่เฉินได้ทำการไปช่วยเหลือ ทางด้านลัวรี่เอาไว้แล้วพอช่วยเหลือเสร็จเขามีแต่การว่าขอบคุณครับขอบคุณค่ะดีใจมากเลยนะที่มีการได้ช่วยเหลือฉันอะไรประมาณนี้นะครับขอบคุณตามภาษาไปแต่ไม่ครับลัวรี่ชักกระบี่ไล่ฟัน มู่เฉิน จริงนี่คือความเป็นจริงเลยนะครับลัวรี่ชักกระบี่ไล่ความแบบไล่แบบฟันมู่เฉินเนี่ย นะครับแล้วไล่ล่ามู่เฉินเขาเรียกว่า นานพอสมควร ไล่ล่าไปไล่ล่ามาเหมือนจะเหนื่อยนะครับพอเหนื่อยเสร็จก็กลับมาเริ่มเป็นมิตรสหายคุยกันเริ่มเปิดเขาเรียกว่าไงดีด้วยความเฉยชาของรั่วรี่นะครับแต่มู่เฉินเนี่ยก็ไม่ได้เอาว่าอะไรนะครับเริ่มชิน ทั้งคู่นะครับเริ่มต้องบอกว่ามีใจให้กับกัน มีใจให้กัน พอมีใจให้กันนะครับทั้งคู่เนี่ยอาจจะแบบว่าในเรือบเล็กๆของความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้ ก็เลยมีการนะครับตกลงกันว่า พวกเขาเนี่ยมีการคุยกันว่าจะอนาคตจะไปที่สำนักใดหลังจากจบงานนี้แล้วนะครับในเขาเรียกภาคเบญจภาคีจะเข้าสำนักใด ทั้งคู่เนี่ยนะครับมู่เฉินบอกมาสำนักหนึ่งแต่สำนักนี้นะผมขออนุญาตบอกตรงว่าลืม ไม่เป็นไรนะครับบอกมาสำนักนั่นแหละคราวนี้รั่วรี่นะครับก็รู้แล้วว่ามู่เฉินมีจุดมุ่งหมายที่ไหน แต่ในสงครามนั้นนะครับมันกลับมีศัตรูเกิดขึ้นมาศัตรูดังกล่าวเนี่ยมีชื่อว่าจีเคียนจีเคียนนะครับเป็นบุคคลที่ เจอรั่วรี่ก่อนมู่เฉิน แล้วเห็นรั่วรี่โดนกำลังโดนนะครับไล่ล่า แต่ตัวเขาไม่เข้าไปช่วยแต่กลับเป็นมู่เฉินที่เข้าไปนะครับและได้ครอบครองหัวใจของรั่วรี่ จีเกียนก็เลยเกิดความแค้นตรงนี้แหละนะฝังหุ่นเลย ก็เลยได้มีการตั้งนะครับเหมือนกับว่าวางแผนเอาไว้เพื่อจะกำจัดมู่เฉินออกจากสงครามเทพยุทธ ก็คือจะทำการกำจัดเลยล่ะนะ กำจัดออกก็เลยวางแผนนะครับล่อกับดัก ก็คือแบบใช้ลั่วรี่เนี่ยนะให้ลั่วรี่ตกในกับดักสุดท้ายนะมู่เฉินเกิดบันดาลโทสะทำการสังหารนะครับต้องบอกว่าสังหารฆ่าฟันเราบรรดาคนที่อยู่กับพวกจีเกวียนแบบราบเป็นหน้ากล่องจนสุดท้ายนะครับเขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็น เทพโลหิต มู่เฉิน สังหารจนแบบเลือดนองอาบไปทั่วนะครับสงครามเทพยุทธคราวนี้ภาคเบญจภาคีเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมันมีนะครับการฆ่าฟันที่รุนแรงเกินไปเกินกว่าขอบเขตถ้ายังคงดำเนินต่อไปแบบนี้เนี่ยนะครับเกินครึ่งหนึ่งของสงครามเทพยุทธจะถูกกำจัดเกือบหมดโดยคนคนเดียวดังนั้นปล่อยไปไม่ได้ก็เลยมีการนะครับให้ทำการ retire หรือทำการนะเตะมู่เฉินออกจากสงครามเทพยุทธ ถ้าเตะมู่เฉินออกกลางคันสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมู่เฉินจะเสียเวลาในการฝึก พลังไปนะเป็นระยะเวลาเกือบ1 ปีเลยก็ว่าได้ ตรงนี้ครับหลังจากมู่เฉินเนี่ยออกไปก็คือโดนเตะไปลัวรี่นะครับก็มีคำสัญญากับมู่เฉินว่าจะไปเจอกันที่สำนักนั้นไปเจอกันในภาคเบญจภาคี นะครับทั้งคู่เนี่ยสัญญาแบบนี้ มู่เฉินเองก็เป็นคนรักษาสัญญาครับรักษาสัจจะ และเวลานั้นเนี่ยหลังจากมู่เฉินกลับไปที่นะครับ เขาเรียกว่าเมืองเขาว่าเป็นโรงเรียนแล้วกันนะกลับไปอยู่ยัง ตระกูลมู่นะเขตมู่ของเขาแล้วก็ได้เข้าสำนักไปหลิง เพื่อจะรอเวลานะครับในการจะกลับ ไปอยู่ในจุดเดิม หรือรอเวลาในการทดสอบภาคเบญจภาคีนั่นเอง หลังจากมู่เฉินกลับไปครับแน่นอนว่ามีหลายคนเนี่ยถากถางว่าทำไมมู่เฉินเนี่ยโดนเตะออกมากลางคันแต่ละคนบอกอ๋อสงสัยมู่เฉินเนี่ยจะกากเกินไปกระจกเลือกเฟ้นเนี่ยน่าจะทำงานผิดพลาดไม่งั้นในมู่เฉินคงไม่โดนเตะออกมานะครับนี่คือเหล่าบรรดาเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาที่มู่เฉินต้องได้รับหลังจากกลับมาจากสงครามเทพยุทธ แต่ความเป็นจริงแล้วนะพวกเขาไม่ได้รู้เลยว่าสาเหตุที่มู่เฉินเนี่ย ถูกเตะออกมานั้น เป็นเพราะว่าความโหดความเถื่อนความดิบของเขานั้นมันมากเกินการที่จะควบคุมได้ กลับมาครับมู่เฉินเองด้วยระดับพลังที่ อยู่ในระดับเหมือนแรกเริ่ม ตัวเขาเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับแรกเริ่มแล้วไงแต่จิตใจเขาหนักแน่นมีความมั่นคงมีความฆ่าคือฆ่าดุเดือดเป็นอย่างมากและแน่นอนตระกูลมู่กับตระกูลหลิวไม่ถูกกันเช่นเดิม นะครับตระกูลเนี่ยเหมือนกับว่า พวกเขาเนี่ยเป็นน้ำกับไฟนะตีกันตลอด แล้วพอมู่เฉินกลับมาก็มีการถากถางกันจากคนตระกูลหลิว มีการปะทะกันนะครับเกิดขึ้นพอสมควรเหมือนกันแต่แน่นอนว่าระดับมู่เฉินแล้ว ที่มีปานยุทธเป็นท่าสีดำนะครับ ต้องบอกก่อนว่าปานยุทธมู่เฉินเนี่ยมันดูเท่ๆนะเป็นท่าสีดำๆ มันมีความน่าเกรงขามมีความน่ากลัวอยู่ในตัวของมันเอง หลังจากนั้นครับเราจะได้เจอการประลองเพื่อแย่งชิงสิทธิ์ในการเข้าสู่ภาคเบญจภาคี ส่วนตรงนี้ไว้วันหลังแล้วกันผมจะเล่าให้ฟังนะครับ อ่ะ รอบสุดท้ายหรือว่าในส่วนสุดท้ายนะครับจะมาพูดถึงวิชาที่มู่เฉินจะได้รับ หลังจากนั้นไม่นานครับมู่เฉินเนี่ยต้องการหาเคล็ดวิชาในการฝึกเพราะเนื่องจากระดับพลังสามารถฝึกพลังยุทธได้แล้ว นะครับหรือฝึกพวกทักษะวิชาพวกนี้ได้แล้ว ดังนั้นเขาก็เลยอยากไปเลือก พอเข้าไปยังในตระกูลมู่นะครับหรือเขตมู่เขาเนี่ยกลับเจอแต่ทักษะที่มันไม่ค่อยได้เรื่อง แต่มันมีทักษะอยู่ม้วนหนึ่งที่เป็นทักษะนะครับแบบมีความเก่ามีความเขอะมาก ทักษะนี้มีชื่อว่าเจดีฟู่ถู ทางด้านนะครับมู่เฟิงผู้เป็นพ่อเนี่ยก็เล่าให้ฟังไปในแนวว่า ทักษะนี้เนี่ยแม่เจ้าเป็นคนทิ้งไว้ให้เจ้า ซึ่งมู่เฉินเองไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับแม่ตัวเองมากนักเพราะแม่ของมู่เฉินเนี่ยจากมู่เฉินไปตั้งแต่ยังเด็ก เนื่องจากปัญหานับของตัวนางเอง ดังนั้นนะครับ มู่เฉินก็รู้เพียงว่าแม่เขาเนี่ยจากไปด้วยเหตุผลบางประการ และไอ้วิชานี้เนี่ยมีความเกี่ยวข้องนะกับแม่ของเขาเป็นอย่างมาก หลังจากมู่เฉินได้ทำการเริ่มฝึก วิชาเจดีนะฟู่ถูขึ้นมา ตัวเขาก็เริ่มนะส่องประกายเริ่มมีความสามารถเจดีนี้มีพลังป้องกันเป็นอย่างมาก แต่นี่มันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการฝึกวิชาของเจดีฟู่ถูเท่านั้น อนาคตยังอีกยาวไกล และถ้าอยากรู้เรื่องประวัติของแม่มู่เฉินเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังใน EP ต่อๆไป ชอบแบบไหนคอมเมนต์บอกได้นะครับ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าคลิปนี้เราไม่มีเจตนาละเมิดลิขสิทธิ์ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น นะจ๊ะนะขอบอกเอาไว้ตรงนี้เลย นับท้ายคลิปไม่บอกต้นคลิปด้วยอ่ะเจ๋งไหมล่ะ อ่ะชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่อย่าลืมกดแชร์เปลี่ยนให้แล้วนะบอกว่าไม่เบื่อสัประยุทธ์เราจัดหนึ่งในใต้หล้าทุกท่านเลย ไปแล้วจ้า